โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นแอนตี้ไวรัสบล็อกไฟล์ exe อีกตัวหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ อะไร Avira Security นะครับ เราต้องไปดูว่าเขาบล็อกไว้ที่ไหนและจะปลดบล็อกยังไงนะครับ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ ต้องไปดู Security สักนิดหนึ่ง นี่ครับที่เขาบล็อกไว้ ตัวนี้เลย ต้องเลือกเป็น Restore นะครับ Restore yes เนี่ยมาแล้ว ทีนี้เรื่องการตั้งกฎนะครับว่าให้เขาไม่บล็อกเนี่ยของ Avira นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีหรือเปล่า รู้สึกถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะฮะ Browse ไฟล์อันนี้ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ รู้สึกจะไม่มีนะเมนูนี้หรือหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเจอสแกนอีกก็คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะรันได้แล้วนะครับ อันนี้ของ Avira นะครับโอเค ลองปิดรีโมทแล้วนะครับ